สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามี รถตู้ครับนะเป็นโตโยต้าหัวจรวดนะมาชี้เป้ากันครับคันนี้เป็นตัวหลังคาเตี้ยนะครับนะรถจะเป็นรถปี 2002 ครับเครื่องยนต์นี่เป็น 5L ดีเซลนะครับนะ 3,000 ซีซีแรงหายห่วงนะครับ เจ้าของบอกว่าความร้อนปกตินะครับนะวิ่งทางไกลได้สบายครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับนะ ระบบแอร์เย็นใช้ได้ครับภายนอกนี่ตัวถังเดิมๆบางๆครับสียังสวยใช้ได้ ไฟหน้าไฟหลังนี่ติดครบครับ ปัดน้ำฝนฉีดน้ำนี่ก็ใช้ได้ปกติครับตัวถังรถไม่มีผุครับ ก็ สายแคมปิ้งคันนี้คงจะชอบครับเพราะว่าเจ้าของนี่เอาแอร์บ้านมาติดไว้ที่รถเลยนะครับนะ มีระบบแอร์บ้านครับ 12,000 BTU ให้ด้วยนะครับนะภายในก็สะอาดสะอ้านครับ ใครทำแนวแคมปิ้งสายแคมปิ้งอยู่ก็ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อจะถูกใจนะครับ ผ้าม่านนี่มีให้รอบคันครับ แต่คันนี้จากที่ดูนี่เป็นป้ายทะเบียนเป็นป้ายฟ้านะครับปกติต้องมีเบาะนะครับต้องทำเป็นเบาะ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ลองสอบถามเจ้าของรถไปนะครับนะว่า เบาะที่ติดรถเนี่ยมีให้ด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าเวลาต่อภาษีนี่ถ้าไม่มีเบาะประเภทรถป้ายฟ้านี่ก็จะ ไม่สามารถต่อทะเบียนได้นะครับนะถ้าเป็นรถ สายแคมปิ้งแบบที่ว่า อุปกรณ์ขนชุดเครื่องนอนต่างๆไว้ในรถนี่ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายเขียวตู้บรรทุกนะครับนะเวลาตรวจสภาพก็เอาของที่มี ออกนะครับนะมันก็จะไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถที่มีเบาะนั่งนี่ก็คือต้องมีเบาะติดด้วยนะครับเวลาเรา ไปตรวจเช็คสภาพนะครับนะต่อทะเบียนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับนะอันนี้ก็ให้ข้อมูลไว้เผื่อตัดสินใจครับเอกสารคันนี้ภาษีขาด1ปีนะครับเจ้าของบอกว่าเดี๋ยวจัดต่อให้ได้นะครับชุดโอนมีครบครับ นะ ก็ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 118,000 บาทนะครับ ก็สนใจยังไงก็ติดต่อไปได้ผ่านลิ้งค์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับ นะ ก็มีเบอร์โทรไว้ให้ครับใครอยากจะขอคลิปเพิ่มเติมก็ติดต่อไปทาง Facebook แล้วครับง่ายดีนะครับนะบางครั้งคุยกันปากเปล่านี่มันไม่เห็นภาพนะโอเค